สวัสดีค่ะ วันนี้ออกสายมาก แล้วก็อินเทอร์เน็ตทำท่าจะล่อแร่ล่อแร่ไม่ไลฟ์สดก็ <coughs> ถ่ายเป็นภาพไปวิดีโอยาวให้ดู ไม่หรอกอยากถ่ายชอบ ชอบแสงตะวันนะทุกคน <laughs> ทุกคนเบื่อก็เลื่อนผ่านเด้อขอโทษที ชอบตรงเนี้ยชอบเอ่อบรรยากาศโซนแถวเนี้ยมันสวยอะนะ ถ่ายไว้ก่อนบอกแล้วว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเขายกไปแล้วมันก็จะไม่เห็นแล้วไอ้เนี่ยอีกังหันลมเนี่ย <laughs> กังหันลมชิงช้าสวรรค์เนี่ยถ่ายไว้ก่อนทุกคน ถ่ายไว้เยอะๆ <laughs> เมื่อมีโอกาส เมื่อเมมเรายังไม่เต็ม <laughs> เดี๋ยวไว้เมมเต็มค่อยลบออก ลบลบที่เราลงแล้วนะคะ โอเค สักหน่อยสักหน่อย วันนี้ร้อนมาก แดดแรงแต่เช้า แต่ว่ามันก็มีลมเย็นนะคะ มีลมเย็นๆมันมัน มันไม่ได้อบอ้าวอ่ะง่ายๆมันไม่ได้นิ่ง มันมีลมเย็น ลมเย็นวอยๆพยายามทำกล้องให้มันนิ่งๆ จะได้ไม่เวียนหัว คนดูนะคะ จะได้ไม่เวียนหัว คนถ่ายไม่รู้เรื่อง <laughs> คนถ่ายเนี่ยมองไม่เห็น <laughs> ถือให้ตรง พูดโทรศัพท์จ่อปาก <laughs> ก็เดินพูดไปมองไม่เห็นหรอกค่ะว่าเอ่อตอนเนี้ยรูปภาพมันอยู่ตรงไหน เพราะตะวันมันทิ่มลูกตา <laughs> แสงมันเข้าตาทุกคน ร้านพวกเนี้ยถ้าถ้าร้านพวกเนี้ยนะคะ ถ้าไม่ใช่หน้าหน้าเรียกอะไรหน้า summer เขาก็ไม่เปิดนะนี่เขาก็ปิดปิดไว้เนี่ยหน้าเนี้ยมีแต่ร้านเบียร์ตรงนู้นร้านเบียร์ข้างๆคาสิโนนู่นเปิดอันที่เห็นนั่นคาสิโนนะคะทุกคน ไปออกกำลังกายเหมือนเดิมทุกคน วิ่งเดินไปกลับประมาณสิบกิโลทุกคน อืมถ้าเรา เราไม่ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ สุขภาพเราก็จะแย่ เดี๋ยวหนาวมากๆ เราก็ไม่สามารถที่จะแบบออกมาแบบนี้ได้แล้ว มันหนาว มันไม่ไหวทุกคน มันก็ต้องออกกำลังกายอยู่ในห้อง ซิทอัพมั่งอะไรมั่ง ไม่ได้ว่าขยันนะ แต่ว่าเป็นหืดหอบอะต้องออก <laughs> <laughs> จริงไม่ได้ขยันนะ ขี้เกียจเหมือนกัน แต่มันก็ต้องออกค่ะ ระบบหายใจมันดีขึ้น <sighs> พอหมอบอกแล้วว่าหืดหอบมันไม่หายขาดถ้า สิ่งที่จะช่วยเราได้มากที่สุดก็คือ การออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ต้านทานมันไว้ แล้วเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบกินยา ถ้าไม่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะถ้าไม่แบบว่า <laughs> ถ้าไม่คลาง คลางโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ก็จะก็จะไม่ก็จะไม่กินยาเลย <coughs> นะคะ ฉะนั้นถ้าเราไม่ชอบกินยาเราต้องทำร่างกายให้เรา ให้ให้ให้แข็งแรงไว้ มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าเรามีเอ่อ กรรมพันธุ์ของ ที่บ้านเขาจะมีเขาจะมีแบบว่าไม่ให้น้อยหน้าคนอื่นไม่ให้น้อยหน้าชาวบ้านน่ะ เขาจะมีความดันไอ้ความดันวะ <laughs> เขาจะมีเบาหวานความดัน ไว้ เขามีเขามีอยู่แล้วเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ เราตรวจเราก็ยังไม่ไม่เจอ เราตัวเราเองนะคะยังไม่เจอ อ้าวเขารื้อไอ้นี่ออกไปแล้ว เขารื้อ อ้าวเขารื้อเต็นท์ออกไปแล้ว เออทำไมเขารื้อออกวะ เขารื้อเต็นท์ออกไปแล้วเหลือเหลือร้านนวดตรงนี้ทุกคนร้านนวดไทยตรงนี้หนึ่งหนึ่งร้าน แล้วก็มีร้านนวดฝั่งนี้ อ่าเขาน่าจะทำเป็นกิจการเออกิจอะไรวะกิจกรรมอะไรสักอย่างล่ะไม่งั้นก็น่าจะเป็น เอ่อตั้งเวทีเขาชอบตั้งเวทีกันตั้งเวทีคอนเสิร์ตลงลงลงบันไดไหนดีลงบันไดนี้ดีกว่าทุกวันก็ลงบันไดนี้เนาะ เออบันไดตรงร้านนวดร้านเนี้ย แต่เรางงว่าเขา เรางงว่าเขารื้ออันนี้ทำไม <coughs> เขารื้อเต็นท์พวกนี้ทำไมเพราะเต็นท์พวกนี้มัน ถ้าใครเป็นเจ้าของหรือว่าเขาหมดสัญญามันสร้างรายได้ให้เขามหาศาลนะทุกคน พวกเต็นท์เนี่ยไม่ใช่แต่ที่นี่หรอกที่บ้านเราก็เหมือนกันพวกเต็นท์ชายหาดเนี่ย ทำรายได้มหาศาล จริงๆทุกคน ไม่ได้ลงทุนอะไรปักไว้ซื่อๆ <laughs> เขาอาจจะเสียค่าเช่าแค่นั้นเอง อืม ดูเวลาก่อนพูดมากไปอย่างเลยนะ อ๋อทุกคนแต่มันดูโล่งดีนะเข้าออกไปมันก็ดูโล่งดูดูอีกทีนึงเดี๋ยวกวาดให้ดูอีกทีนะคะ อืมมันดูโล่งดีแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอ๋อมีคนมามาปักเต็นท์เหมือนกันเขาก็มาปักเต็นท์ไว้ อืมแต่ทำไมเขาให้รื้อออกเราก็ไม่รู้เนาะ อืมน่าจะหมดสัญญา แต่มาหมดสัญญาอะไรตอนนี้เนาะช่วงนี้ช่วงหน้าไฮช่วงหน้าโกย เอ้าเรื่องของเขาทุกคน เราจะเสือกมากไปแล้วสวัสดีค่ะ